คอมเมนต์ชาวอินโดนีเซียเดือดทั้งประเทศ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ต้องบอกว่าอินโดนีเซียเหลือ 10 คนนะครับ จากจังหวะที่มาเซลิโน เฟอร์ดินานด์เข้าไปสกัดตัดเกมสวนกลับของลาว จนโดนเหลืองที่ 2 นะครับ แล้วก็กลายเป็นใบแดง โดนไล่ออกจากสนามไป มานาทีที่ 72 นะครับ มูฮัมหมัด เฟอร์รารี่ซัดเพิ่มอีก 1 ประตู พาอินโดนีเซียแซงนำลาว 3-2 และมานาทีที่ 77 นะครับ ลาวไล่ตีเสมออินโดนีเซีย 3-3 จากลูกยิงของปีเตอร์พันธวงศ์ จากนั้นนะครับก็ไม่มีประตูเพิ่ม จบเกมอินโดนีเซียเปิดบ้านไล่เจ้าลาว 3-3 แบ่งกันทีมละ 1 คะแนน ส่งผลให้อินโดนีเซียเก็บเพิ่มเป็น 4 คะแนน นำเป็นจ่าฝูงกลุ่ม B แต่แข่งมากกว่าอันดับ 2 เวียดนามที่มี 3 คะแนน แล้วก็ลาวมี 1 คะแนน จมบ๊วยกลุ่มนะครับ โปรแกรมต่อไปนะครับ อินโดนีเซียจะบุกไปเยือนเวียดนามในวันที่ 15 ธันวาคม เวลา 2 ทุ่มนะครับ ในวันเดียวกัน ลาวก็จะเปิดบ้านพบกับฟิลิปปินส์เวลา 17:30 น.นะครับ เอาละหลังจากที่ฟังรายละเอียดของเกมไปนะครับ เราลองมาฟังคอมเมนต์ชาวอินโดกันเลยนะครับ ซึ่งชาวอินโดท่านนี้นะครับ ได้มาแสดงความเห็นว่า ทีมนี้เป็นทีมที่ห่วยแตกที่สุดที่เคยเห็นมา และชาวอินโดท่านต่อมานะครับ ก็มากล่าวว่า บอกแล้วว่าให้ใช้ตัวโอนสัญชาติทั้งทีมไปเลย ดูนักเตะท้องถิ่นสิ และคอมเมนต์ต่อไปนะครับ ชาวอินโดคนนี้ก็มาคอมเมนต์ว่าการที่เสมอนะไม่ใช่ปัญหานะ แต่วิธีการเล่นเนี่ยไม่น่าดูเลย และคนนี้นะครับก็มากล่าวว่าหลังจากดูเกมนี้แล้ว มันทำให้ฉันความดันต่ำ และคนนี้นะครับก็มากล่าวว่าประมาทคู่ต่อสู้ของคุณต่ำเกินไป ตอนที่ติดปีกอย่าพยอง และคอมเมนต์ต่อไปนะครับ ชาวอินโดคนนี้ก็มาคอมเมนต์ว่า คู่แข่งเป็นลาวแต่เหมือนเป็นนัดชิงชนะเลิศ อาร์เจนตินาปะทะกับฝรั่งเศส และคอมเมนต์ต่อไปนะครับ คนนี้ก็มาแสดงความเห็นต่อไปว่า ถ้าไม่ได้คำนึงถึงการตัดสินของกรรมการ เกมนี้เนี่ยทีมของเราเล่นได้แย่มากๆ และคอมเมนต์ต่อไปนะครับ คนนี้ก็มาโทษผู้ตัดสินนะครับ ศัตรูที่ร้ายกาจของทีมอินโดนีเซียในรายการนี้คือผู้ตัดสิน และคอมเมนต์ต่อไปนะครับ ท่านนี้แสดงความเห็นต่อไปว่าทำไมเป็นแบบนี้ล่ะ และคอมเมนต์ต่อไปนะครับก็มากล่าวว่าถ้านี่คือวิธีที่ทีมเล่นแบบนี้ ประเทศไทยเวียดนาม สิงคโปร์ ฟิลิปปินส์และมาเลเซีย พวกเขาจะเอาชนะเราได้ และคอมเมนต์ต่อไปนะครับก็มากล่าวว่ามันยากมากสำหรับแชมป์อาเซียนในครั้งนี้ มันยากกว่าครั้งไหนๆ ตอนนี้ฝีมือของลาวใกล้เคียงกับอินโดนีเซีย แต่ในคอมเมนต์ต่อไปนะครับ ก็มาให้กำลังใจทีมของพวกเขานะครับ สู้ต่อไปพวกคุณเก่งมาก เพื่อประโยชน์ของทีมชาติอินโดนีเซียต่อไป และคอมเมนต์ต่อไปนะครับคนนี้ก็มากล่าวว่ากรรมการมันน่าแปลกจัง ทำไมการที่เราไปชนะลาวมันยากขนาดนี้ และคอมเมนต์ต่อไปนะครับคนนี้ก็แสดงความเห็นว่า ไม่เคยเห็นลาวเล่นแบบนี้ และคอมเมนต์ต่อไปนะครับคนนี้แสดงความเห็นต่อไปอีกว่า นี่ไงคือผลของการแข่งขัน ฉันก็เคยบอกแล้วไงว่าให้ใช้ผู้เล่นโอนสัญชาติให้ทั้งทีมไปเลย นี่คือฝีมือของนักเตะท้องถิ่นในทีมของเรา และคอมเมนต์ต่อไปนะครับคนนี้เนี่ยครับแสดงความเห็นว่า เกมนี้รู้ถึงคุณภาพของความภาคภูมิใจ นักเตะท้องถิ่นแล้วใช่ไหม และคอมเมนต์ต่อไปนะครับคนนี้ก็มาแสดงความเห็นในเชิงประชดนะครับว่า มันน่าทึ่งมากที่อินโดนีเซียไปเสมอกับทีมชาติลาวได้ ซึ่งคอมเมนต์นี้นะครับมากล่าวว่า VAR ไม่มีประโยชน์ ทำไมประตูที่ 3 ของลาวไม่โดนตรวจสอบ มันควรที่จะไม่เป็นประตู และคอมเมนต์ต่อไปนะครับชาวอินโดคนนี้เนี่ยครับมาแสดงความเห็นอีกว่า เราต้องยอมรับว่าเกมของอินโดนีเซียนั้นห่างไกลจากความคาดหมายของเราและเช่นเดียวกับท่านนี้นะครับก็มาพูดถึงนักเตะท้องถิ่นนะครับแล้วก็นักเตะโอนสัญชาตินะครับว่าคุณก็รู้อยู่แล้วว่าความแตกต่างระหว่างนักเตะท้องถิ่นและนักเตะโอนสัญชาติคืออะไร ครับนี่เป็นคอมเมนต์ของชาวอินโดนีเซียนะครับเราลองมาฟังคอมเมนต์ ชาวอาเซียนท่านอื่นๆดูบ้างนะครับว่าพวกเขาเนี่ยมีความเห็นอย่างไรกันบ้างนะครับซึ่งคนนี้นะครับเป็นชาวมาเลเซียนะครับแสดงความเห็นว่าไม่เคยชนะรายการนี้แม้แต่ครั้งเดียวอยากชนะ แต่ว่าสิ้นหวังพวกเขาบอกว่าส่งทีม U22 มาแต่ถ้าประเทศไทยทำน่ะเราน่ะยอมรับได้แต่ว่านี่เป็นอินโดนีเซียที่มีศูนย์แชมป์นะ และคอมเมนต์ต่อไปนะครับคนนี้นะครับมาแสดงความเห็นว่าลาวเล่นดีจริงๆและคอมเมนต์ต่อไปนะครับชาวอาเซียนคนนี้นะครับได้มาแสดงความเห็นว่าหัวเราะหนักมากทีมที่คัดบอลโลกเนเธอร์แลนด์ทีม Z ในขณะที่ทีมอินโดนีเซียที่แท้จริงก็ทำได้แค่นี้ และคอมเมนต์ชาวอาเซียนท่านต่อมานะครับแสดงความเห็นต่อไปว่า เป็นเกมที่ดีที่สุดสำหรับทีมชาติลาวขอนับถือ และคอมเมนต์ต่อไปนะครับเป็นชาวเวียดนามนะครับได้มาแสดงความเห็นว่า ทีมอินโดที่แท้จริงมักจะเล่นแบบนี้ และคอมเมนต์ต่อไปนะครับคนนี้เป็นชาวเวียดนามนะครับแสดงความเห็นว่าลาวคือฮีโร่ในคืนนี้พวกเขาทำให้อาเซียนสงบสุข ครับนี่เป็นคอมเมนต์ของชาว อินโดนีเซียนะครับ แล้วก็มีอาเซียนบางส่วนนะครับ ที่ผมนำมาแทรกนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับก็มีเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับ เพื่อนๆมีความเห็นอย่างไรบ้าง สามารถมาคอมเมนต์กันได้นะครับ สำหรับคลิปนี้ขอตัวลากันไปก่อน แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า อย่าลืมกดไลค์ด้วยนะครับ สวัสดีครับ